สวัสดีครับพี่น้องยามเช้าๆครับ ตื่นมายามเช้ากะมีลูกค้า แอดไลน์มานะครับ หรือทักแชทมาว่า สั่งผักขะแยงไว้ สิบ กระถางนะครับ กระถางสิบ ถางสิบสองนิ้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมก็เลยต้องมาชำเพิ่มนะครับ สั่งกระถางมาสิบห้าใบนะครับ ตอนนี้ขายออกไปแล้วสี่สิบใบนะครับ พี่น้อง กะ มีพี่น้องเฮาเพิ่นสั่งต่อเนื่องนะครับ เพิ่น สั่งไปพอดีอยู่ไกลก็เลยส่งได้นะครับ พี่น้อง ก็ คนมักปลูกพี่น้องนะครับ เอา อาหารการกินมาแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องเฮานะครับ เป็นอาชีพได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ดีกว่าเฮาสิอยู่ซื่ออยู่ว่างๆนะครับ เฮานั่งไปนำเฮาก็ปักชำไปนำเดี๋ยวผมจะเฮ็ดวิธีปลูกนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ผมเตรียมไว้ภาชนะคือกระถางไว้แล้วนะครับ เตรียมผักกระแยงไว้แล้ว แล้วก็เตรียมดินไว้แล้วนะครับ ครับมีองค์ประกอบบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนะครับว่าเฮา ปลูกยากบ่หลายคนพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่า ปลูกแล้วมันบ่เกิดพี่น้องปลูกแล้วก็ตายปลูกแล้วก็ตายนะครับเดี๋ยวผมปลูกให้เบิ่งนะครับ จะมีสองกระถางเด้อพี่น้องเด้อผมเอามาให้เบิ่งพอดีเหลือจากการส่งลูกค้าสองกระถางก็เลยเอามาวางให้เบิ่งเห็นว่า อ่า ปลูกก็รอดนะครับ อยู่อยู่ได้นะพี่น้องเนาะ นะครับ อาหารการกินบ่บ่ บ่จำเป็นต้องปลูกหลายดอกพี่น้องนะครับปลูกจักสองสามกระถางไว้กินแล้วก็ตัดให้สลับกันกินได้ทั้งปีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ พี่น้อง เบิ่งว่าปลูกอยู่ปลูกกินอยู่ได้อีหลีบ่ศาสตร์พระราชาเป็นได้อีหลีบ่นะครับ ความคิดที่เปลี่ยนบ่ได้ก็คือ ถ้าบ่คิดสิปลูก ก็บ่ได้ปลูกจักเทื่อพี่น้องคิดปุ๊บปลูกปั๊บคิดปุ๊บทำปั๊บเลยนี่นี่นี่เป็นเรื่องที่ เฮ็ดได้ผลจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะ วัดกระถางให้เฮาเบิ่งเนาะพี่น้อง กระถางนี่ผมส่งลูกค้าห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะต่อกระถางเด้อ นะครับบ่แม่นว่าปลูกเสร็จแล้วส่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่ว่าก็ เลี้ยงให้ใหญ่ก่อนให้เขาแตกจนเต็มกระถางแล้วก็ส่งลูกค้านะครับผมเดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับพี่น้องมาเบิ่งกระถางนะครับเนาะ นี่นะครับ สิบ สิบสองนิ้วนะครับ ก็คือสามสิบเซนเนาะพี่น้องเนาะซ้ำกับกระดาษ เอ สี่ หนึ่งนะครับ อ่านี่ครับ นะครับ จริงๆพี่น้องถ้าเอา เป็นกระถางที่ปิดรูได้เลยก็ยิ่งดีนะครับ พี่น้อง กระถางที่ผมมีเจาะรูข้างล่างได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมเอากระถางที่เจาะรูเนี่ยผมเฮ็ดเรื่องของความหอมของผักกระแยงนำนะครับ อ่าผักกระแยงเขาเฮ็ดจังไดให้ผักกระแยงหอมเหมือนผักกระแยงหน้า ในบ้านนะครับ เหมือนในทุ่งไร่ทุ่งนาเขาเก็บเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมเฮ็ดให้ หอมได้ตามธรรมชาตินะครับ โดยการเฮ็ดบ่ยากเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องของความสูงของกระถางเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ที่แปดนิ้วไอ้อยู่ที่เก้านิ้วนะครับนี่อยู่ นะครับส่งกระถางละห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง ส่งไกลๆพื้นที่บ่ไกลแห้งนะครับ นี่ครับกระถางอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่นี่เดี๋ยวผมจะปลูกตอนนี้มีสิบห้ากระถางก็จะปลูกหมดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่พอส่งนะครับ อ่าผักขะแยงที่ผมเตรียมคือชุดนี้นะครับผมเตรียมมาแล้วนะครับ เตรียมจะปลูกนะครับเตรียมไว้ให้พี่น้องเขาเห็นแล้ว นะครับว่าผักขะแยง ยาวปานใดเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ วิธีปลูกก็คือให้พี่น้องเตรียมผักขะแยงที่มีราก หรือรากฝอยนิดๆนี่ก็ได้นะครับให้มีติดรากแน่นะครับมันจะโตมันจะ ติดได้เร็วนะครับพี่น้อง ต้องเตรียมแบบนี้นะครับถ้าเขาปลูกกอใหญ่จังซี่มันก็แตกกอได้เร็วใช้เวลาบ่โดนนะครับ พี่น้องต้องเตรียมเนาะก็เอามาแช่น้ำไว้นะครับตัวนี้เป็นผักกระแยงหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผักกระแยงหน้าเป็นจังซี่นะครับ นี่ครับ ความยาวก็ประมาณสองคืบนะครับอยู่ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวจะมาชำลงบ่อ ที่นี่บ่อผมเตรียมไว้นะครับ ผมใส่บ่อแบบ ระบายน้ำได้นะครับแต่ทุกเช้าเราต้องเติมน้ำนะครับเติมน้ำให้มันสอนะครับผมก็ใส่ภาชนะพลาสติกปิดนะครับเพื่อลดการ การรั่วของน้ำ หลายนะครับต้องการให้มันลดมือละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดินเท่ากับใส่ดินล้วนเท่านะครับพี่น้องเท่ากับ ขยำขยำให้เป็นขุยนะครับแบบนี้นะครับก็ใส่เข้าไป นะครับเดี๋ยวผมใส่ดินก่อนครับ ที่นี่มีวัชพืชนะครับพี่น้องเขาก็เอาออกน้ำเด้อ เช่นเป็นแบบนี้ครับเอาออกนะครับ ครับ ใส่ลงไปครับใส่ดินลงไปให้ร่วนซุย นะครับที่นี่เวลาใส่ดินนะครับให้เขากดให้แน่นนะครับ กดดินให้ให้แน่นนะครับใส่บ่หลายพี่น้องใส่ดินบ่หลายนะครับใส่ประมาณสัก สิบเซนนะครับ อ่า ส่วนมากเขากดลงแน่นแล้วปึ๊บเขาก็ ล่อนะครับเขาก็ล่อใส่ดินที่เขาจะปลูกนะครับพี่น้องดินที่เขาจะปลูกนี่บ่ต้องกดแน่นเลยครับเด้อ นะครับ ครับเดี๋ยวผมใส่ดินปลูกไป ครับ ใส่ลงไปยังสี่ ครับ เอาก็ขยำดินให้เป็นขุยเป็นขุยนิดนึงนะครับ นะครับพี่น้องนี่ก็เสร็จแบบนี้นะครับเขาใส่แล้ว นะครับเหลือเขาจะปักผักกระแยงลงไปนะครับเหลือเขาก็ปลูก ครับพี่น้อง ที่นี่ปลูกเสร็จปุ๊บเขาก็จังรดน้ำนะครับพี่น้อง อ่าตอนนี้ผมเตรียมผักกระแยงไว้แล้วครับ เวลาปลูกเนาะพี่น้อง เฮาก็ปักลงไปจังซี่นะครับปักลงไปด้านข้างหรือด้านกลางแล้วแต่แล้วแต่เฮามักนะครับ ปลูกลงไป นะครับผมก็ใส่ลงไป นะครับก็ปักลงปกติพี่น้องเหมือนเฮา ปักกาดำนานะครับ ปักลงไป ครับ เน้นว่าตรงนี้รากแบบนี้นะครับมันจะ ออกได้ครับ ปักลงนะครับ ปักลงไปเรื่อยๆครับพี่น้องกระถางหนึ่งปักสัก ยางบ่ปักเนาะพี่น้องเนาะให้เขาปักสักประมาณ สักหกจุดนะครับ หรือมากกว่านั้นนิดนึงก็ได้เพื่อให้ เขาสามารถ โตได้เลี้ยงบ่นานนะครับพี่น้อง ครับ พอเขาปักเสร็จแบบนี้ปุ๊บเขาก็รอจะเติมน้ำเลยครับเด้อ อ่าน้ำแนะนำให้ใส่น้ำ น้ำที่เป็นน้ำสาหรือน้ำบ่อบ้านเฮานะครับอย่าไปใส่คลอรีนนะครับ ใส่คลอรีนมันอาจจะบ่โตนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำให้ครับ วิธีเขาเติมน้ำเขาก็ ราดน้ำให้ทั่วนะครับให้เขาชุ่ม จนน้ำอยู่โตได้พี่น้องเด้อนะครับเขาก็ปักไว้ ที่นี่เขาก็เลี้ยงให้ใหญ่อย่างเดียวนะครับให้เขาโตอย่างเดียว ครับ ปักไปครับ ปลูกบ่ยากครับปลูกง่ายๆ แต่หลายคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นปลูกบ่ขึ้นเพิ่นก็เลยสั่งจองนะครับ จองเอา ครับปลูกเสร็จก็จังซี่ครับ เอาปลูกเสร็จเท่ากัน ไว้นะครับ ตอนนี้เขาเสร็จแล้วนะครับ ปักเสร็จเขาก็ไว้จังซี่นะครับ แล้วปลูกเสร็จปุ๊บเขาเอาไปไว้ในที่ร่มนะครับ อ่าสองสามมือแรกอย่าเพิ่งให้โดนแดดนะครับเอาไว้ก่อนนะครับเขาก็ยกเอาไว้ก่อน ครับ เป็นแบบนี้ ครับ พอเขาเลี้ยงไปประมาณเดือนหนึ่งพี่น้องมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะงามปานนี้นะครับ เอาเบิ่ง เป็นความต่างเดี๋ยวผมให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่ครับพี่น้องมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ผักกระแยงก็จะงามแน่นี่นะครับโดยการเลี้ยงผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพียงแต่รดน้ำนะครับ นี่ครับ บ่ต้องให้งามไว้นะครับค่อยๆเขางามไปนะครับพี่น้องเนี่ย ครับ กระถางเดียวกินได้ทั้งปีพี่น้องนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ลองเอามาเฮ็ดเบิ่งว่า ช่วงโควิดเข้าบ่มีหยังเฮ็ดอยู่บ้านให้เฮามาเฮ็ดนี่ก็ พอได้ค่าฟืนค่าไฟนะครับพี่น้องลองปักหาพืชอย่างอื่นก็ได้พี่น้องบ่เป็นจำเป็นตรงนี้ รอบต่อไปผมจะเอาผักพายมาปลูกให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะขยายผักพายนะครับกินกับตำบักหุ่งตำส้มตำหยังพี่น้องนะกับป่นกับแจ่วนะครับผม จะเป็นแบบนี้ครับ ครับ พี่น้องเฮาจะเห็นผักขะแยงนะครับ ชัดเจน นะครับจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งให้นำนะครับ ให้เป็นกำลังใจนะครับ ให้เฮ็ดคลิปดีๆอีสานบ้านเฮานะครับให้พี่ให้น้องเฮา ได้เบิ่งนะครับว่า เอาชีวิตรอดในยุคโควิดได้จั่งใดนะครับครับผมสวัสดีครับ